สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มณีพาทำหมกหม้อหน่อไม้ค่ะ หมกหมูสามชั้นใส่หน่อไม้นะคะ วัตถุดิบเราก็มีประมาณนี้ค่ะ มีต้นหอมผักชีใบแมงลักค่ะ ลูกโดด ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มีข้าวเบือเราตำไว้แล้วค่ะ ตำใส่พริกใส่ยะนางกะมีปลาร้าน้ำปลาค่ะ วันนี้ก็จะรวนหมูใส่ข่าตะไคร้ก่อนนะคะรวนหมูของเราให้สุกก่อนค่ะ แล้วก็รวน ให้พอเนื้อมันตึงๆค่ะสุก แล้วบัดนี้ก็จะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ หน่อไม้ก็ต้มใส่ยะนางไว้แล้วล่ะค่ะ บัดนี้ก็จะปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ มณีจะใส่สองรสนะคะ น้ำปลาร้า แล้วก็ ใส่น้ำปลา อ่า รสดี หนึ่งช้อนชาค่ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ผักต้นหอมผักชีลาใบ แมงลักแล้วก็ ลูกโดดนะคะ ใส่แล้วก็เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วมันนี่ก็จะใส่อ่าข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือก็คือข้าวสารนั่นล่ะค่ะข้าวสารข้าวเหนียวเราแช่ไว้แล้วเราก็มาตำ โขลกใส่พริกค่ะใส่น้ำยะนางให้มันมีน้ำแล้วเราก็ เอาใส่ลงไปเลยค่ะใส่รวมกันมันจะเหนียวๆค่ะ จะเป็นอัวรั่วค่ะเป็นตาแซ่บค่ะให้มันเหนียวๆแหน่นะคะเนาะ วันนี้ก็จะเฮ็ดให้มันมีน้ำขลุกขลิกแหน่ค่ะเวลากับข้าวเราเหลือเราอุ่นเราจะได้ มีน้ำ ค่ะ ก็จะอบไว้ค่ะ อบไว้สักห้านาทีค่ะแล้วเราก็จะ มาเปิดเบิ่งว่าสุกดีไป หมูเราสุกดีแล้วค่ะ ค่ะหอมเลยค่ะ หอมน้ำปลาร้าค่ะปลาร้าคูนงค่ะแซ่บ อร่อยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะหมกหม้อ หน่อไม้ใส่หมูสามชั้นของเราก็เสร็จแล้วค่ะไปตักกับข้าวใส่บาตรนะคะ อาหารของเราก็จัดเตรียมไว้ใส่บาตรเรียบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้มณีนำนะคะเด้อไปตักบาตรเอาบุญนำกันนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ